สวัสดีครับน้องใหม่ครับ
สวัสดีค่ะน้องเอิญค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแพรค่ะ
วันนี้เราสามคนจะมาร้องเพลง Birthday วันเกิดให้คุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้คุณแม่ได้ร่ำรวยๆนะคะ แล้วก็อายุยืนยาวตลอดกาลเลยนะคะ แล้วเราก็จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอให้แม่มีความสุขมาก ๆ นะคะ
ขอให้ยายทูลร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้ยายทูลร่ำรวย
ค่ะ
ขอให้ลุง
ยายทูล
ขอให้ยายทูลร่ำรวยรวย
เรารักยายทูลนะคะ แล้วก็รักแม่มากที่สุดเลยค่ะ
ครับ